ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FIFA Online สี่ นะครับวันนี้อยู่กับการจัด full team ปีเก่าครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นปีเก่าที่ยังเล่นได้และยังเก่งอยู่ครับและนี่คือปีที่ผมเลือกครับผมนะคือปี MC ครับผมนะหรือว่า Multi Class Champion นะครับถือว่าเป็นปีที่คนยังเล่นอยู่นะทุกคนครับแล้วก็ เอ ไอ ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับปีนี้นะครับหลายคนที่เล่นปีนี้ก็ส่วนมากก็จะจับบวกแปดครับผมนะหรือว่าเป็นทีมสำหรับการเริ่มต้นนะครับเป็น Full MC บวกห้าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการจัดทีมครั้งนี้ผมนะได้มาจากคอมเมนต์นี้เลยนะครับผมนะแต่ผมจะจัดให้อยู่ในงบ เจ็ดหมื่น เอ็ม นะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่บวกห้าครับผมนะเหมือนที่คนนี้ต้องการนะเพราะว่าบางทีเราก็ต้องมีการขยับบวกให้มันเก่งขึ้นไปอีกนะครับผมนะเพราะหลายๆตัวก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับสำหรับปีนี้ครับและนี่เลยครับผมนะคือตัวที่ผม mark เอาไว้นะครับผมทุกคนครับเริ่มต้นจากผู้รักษาประตูอันนี้ผมจะทำเป็น Full MC เลยนะครับทุกคนครับผู้รักษาประตูผมใช้เป็น Areola ครับผมนะใช้เป็นบวกเจ็ดนะครับราคาไม่แรงทุกคนครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม นะครับแบ็คขวาผมใช้เป็นคาฟูนะครับผมนะแล้วก็แบ็คซ้ายผมใช้เป็นโรเบโตคาร์ลอสตัวนี้รู้สึกว่าเก่งนะครับเซนเตอร์สองคนผมใช้เป็นเปเป้กับฟานไดยืนคู่กันนะครับก็ตัวหนึ่งเร็วแล้วก็ตัวหนึ่งน่าจะปะทะแบบหนักหน่วงเลยนะครับส่วนกองกลางเนี่ยผมจะยืนเป็นกลางรับสองตัวฮะผมจะใช้รุดกุลริดนะครับยืนคู่กับมิคาเอลบัลลักนะครับบัลลักเนี่ยผมใช้เป็นแค่บวกห้าเท่านั้นเองนะราคาก็ไม่ได้แรงเลยครับแต่กุลริดเนี่ยต้องขยับขึ้นมาหน่อยนะครับเห็นมันมีขายพอดีนะครับใช้เป็นบวกหกก็ประมาณ หมื่น เอ็ม ได้นะฮะสำหรับกุลริดนะครับปีกขวาผมใช้เป็นหลุยส์ฟิโก้ครับผมบวกหกอยู่ที่ประมาณ หกพัน เอ็ม นะครับปีกซ้ายใช้เป็นซาดิโอมาเน่ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะฮะใช้บวกหกเหมือนกันนะครับแล้วก็กองหน้าสองคนเนี่ยผมใช้เป็นด้านของอองรีครับยืนคู่กับโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับอองรีเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากให้มันเก่งมากกว่านี้แนะนำเป็นบวกหกนะครับแต่บอกได้เลยว่าหายากมากตอนที่ผมจะทำเนี่ยผมตั้งรับไว้ราคาสูงนะฮะทุกคนตั้งไว้สองวันคุณผู้ชมครับไม่มีขาย ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างหายากนะผมนะสำหรับบวกหกก็เลยถอดใจแล้วก็ใช้มาเป็นบวกห้าแทนนะครับอย่างที่บอกใครที่อยากทำปีนี้แนะนำบวกหกจะเก่งกว่านี้มากๆนะครับเดี๋ยวมาดูครับผมนะลงทีมเรียบร้อยนะครับผมจะเล่นเป็นแผน สี่ สี่ สอง ครับก็ถือว่าเป็น standard ทั่วไปทุกคนครับผมนะใครที่แบบเล่นรับไม่เก่งนะครับแนะนำแผนกลางรับสองตัวก็จะเป็นแผนนี้ก็แผนเดียวกับที่เราจัดทางด้านของฟูลเชลซีไปเลยรู้สึกว่าช่วงนี้จะติดแผนหน้าสองนะครับเล่น สี่ สี่ สอง รู้สึกว่าบุกมันดีนะครับก็ใครเล่นรับไม่เก่งแนะนำแผนนี้ทุกคนก็มาก๊อปแท็กติกเอาได้เลยนะครับจะใช้แผนนี้เป็นแผน standard แล้วกันนะยืนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัวสำรองครับผมนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมจะไปซื้อสำรองมาครับซึ่งนี่ฮะสำรองผมซื้อมาทุกตำแหน่งเลยนะครับสำรองผมใช้เป็นอังเดรเชฟเชนโกสำหรับกองหน้าครับผมนะแล้วก็ปีกเนี่ยผมใช้เป็นเน็ตเวทนะครับ กลางรุกเนี่ยที่จะเอามาเติมเกมรุกเนี่ยหลักๆผมจะใช้เป็นเดอะบอยนะครับแล้วก็กลางรับสองตัวก็ผัดกันลงเป็นทางด้านของวิเอล่าแล้วก็แฟรงค์ไลกาดนะครับแบ็คผมใช้เป็นอเล็กเซเลสครับผมแล้วก็เซนเตอร์เนี่ยผมใช้เป็นปีเก้แล้วจะใช้วิธีการสลับกันลงครับผมนะตัวไหนหมดตัวไหนเหนื่อยหรือว่าตัวไหนเล่นไม่ดีก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่างบ เจ็ดหมื่น เอ็ม วันนี้นะครับรวมตัวสำรองด้วยนะครับก็มูลค่าทีมอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะทุกคนครับเหลือ M อยู่ สี่พัน นะผมใช้ M ไม่ได้หมดก็เลยเหลือ M อยู่ สี่พัน นะครับส่วนใครที่ไม่ชอบตัวสำรองครับผมนะสามารถลดได้ทุกคนครับหรือไม่ซื้อได้ครับหรือว่าจะซื้อแค่ตำแหน่งละตัวก็ได้นะครับแล้วเอาเงินไปลงกับตัวอื่นหนักๆครับผมนะอย่างเช่นอองรีเนี่ยเราสามารถอัพเป็นบวกหกได้ทุกคนครับตังค์เราก็จะเหลือนะครับก็ตำแหน่งอื่นๆครับผมอย่างเปเป้เนี่ยเราสามารถขยับเป็นบวกแปดได้นะครับหรือว่าคุณผู้ชมจะไปซื้อสำรองก็เอาเป็นตัวอื่นที่คุณผู้ชมชื่นชอบก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับทีมนี้ประมาณนี้ทุกคนครับแล้วก็ข้อเสียของทีมนี้หลักๆครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปคุยตอนที่เป็นไฮไลท์แล้วกันนะครับว่าทีมนี้มีข้อดีหรือว่าข้อเสียยังไงบ้างนะครับในงบ เจ็ดหมื่น เนี่ยคุ้มไหมน่าจัดไหมนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูจังหวะภายในเกมกันนะครับผมนะผมจะพูดแยกนะฮะระหว่างข้อดีกับข้อเสียนะครับผมเล่นไม่ได้เยอะนะทุกคนนะประมาณสิบเกมได้นะครับสำหรับไฮไลท์นะก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนครับข้อดีเลยครับผมนะหนึ่งอย่างคือยังรู้สึกว่าเป็นปีที่ยังเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็เวลาเราจัดมาทุกคนครับปีนี้ด้วยความที่มันยังเป็นปีที่หลายคนยังเล่นบวกแปดหรือว่ายังเล่นแบบเป็น full team อยู่อะไรเงี้ยก็ถือว่ายังได้รับความนิยมใครที่จัดมาแล้วแบบเบื่อนะครับสามารถเอาไปขายได้เอออันนี้ยังถือว่าเป็นข้อดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เอ ไอ ก็ไม่ได้แย่มากครับผมนะจังหวะหลุดจังหวะอะไรของแบบกองหน้าทุกคนครับยังถือว่าวิ่งช่องดีครับผมนะอาจจะเป็นเพราะผมเลือกแบบโรนัลโดหรือแม้แต่อองรีเนี่ยสองตัวนี้เป็นตัวที่วิ่งช่องดีอยู่แล้วนะฮะทุกคนครับแผนเนี้ยจะเหมาะกับคนที่แบบเล่นทะลุช่องครับผมนะจ่ายตัดด้านหลังอะไรเงี้ยจ่ายให้วิ่งทุกคนครับถือว่าทำได้ดีนะครับผมนะสำหรับแผนนี้ทุกคนครับหน้าคู่นะครับเอาตัวหนึ่งมาเป็นตัวพักบอลอะไรเงี้ยทุกคนครับผมนะก็จะทำให้การเซตเกมเนี่ยง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือข้อดีประมาณนี้ทุกคนครับในงบ เจ็ดหมื่น ทุกคนครับสำหรับผมผมคิดว่าคุ้มนะสำหรับทีมนี้นะครับเดี๋ยวมาดูข้อเสียกันบ้างครับผมนะข้อเสียสำหรับทีมนี้ที่ผมสัมผัสได้นะฮะก็คือกองหลังทุกคนครับรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับไอตัวทางด้านของฟานไดเนี่ยยังพอทนทุกคนครับแต่ตัวเปเป้ทุกคนครับหรือแม้แต่ปีเก้เนี่ยจะค่อนข้างช้าเลยนะครับทุกคนด้วยความที่ราคาเขาก็อาจจะไม่ได้แพงทุกคนครับยังอยู่ยังอยู่ในหลักพันอะไรเงี้ยอย่างที่บอกใครแบบไม่ชอบสำรองครับผมนะขายออกแล้วก็ไปเสริมให้แบบกองหลังมันเก่งนะครับหลายๆครั้งที่ผมเล่นทางด้านของหน้าคู่เนี่ยผมจะเสียประตูบ่อยมากนะครับจังหวะสวนครับผมนะจังหวะเขาแทงเนี่ยไม่ทันจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ฟานไดเนี่ยไม่ทันนะครับไปเจอคนที่แบบเขาเล่นเป็นหน่อยเล่นฉลาดฉลาดหน่อยเนี่ยเจาะฝั่งเดียวก็คือโหโดนนะครับโดน สองสาม ลูกเหมือนกันนะฮะสำหรับกองหลังนะฮะทุกคนครับแต่อย่างที่บอกครับกองหน้าเนี่ยผมยังถือว่าเก่งอยู่ถ้าเป็นไปได้แนะนำอัพทางด้านของโรนัลโดนะครับหรือว่าอองรีถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเอาตามนี้นะอัพเป็นบวกหกด้วยกันทั้งคู่เนี่ยผมว่าเก่งมากๆเลยนะว่าจากที่ได้สัมผัสบวกห้ายังรู้สึกว่าเก่งเลยนะครับค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับตัวที่แบบราคา สองสาม พันอะไรเงี้ยโอ้แต่ยิงปั่นครับผมนะวิ่งช่องโหดีมาก นะครับสำหรับอองรีนะไม่แปลกที่แบบคนแบบหาบวกแปดกันมาเล่นนะเนาะนะครับปีนี้ยังถือว่า เอ ไอ จะคงเก่งอยู่สำหรับกองหน้านะติดแค่กองหลังครับส่วนกองกลางเนี่ยผมเฉยๆนะทุกคนครับไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ก็รู้สึกว่ายังยังพอเล่นได้นะครับคุณริดอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะครับอาจจะต้องไปใช้สักบวกห้าทุกคนครับลดจากบวกหกหรือบวกห้าอะไรเงี้ยแล้วเอาส่วนต่างเนี่ยไปอัพตำแหน่งอื่นก็ได้ นะครับด้วยความที่แผนผมอาจจะไม่ได้เล่นแบบเน้นกลางเป็นหลักนะเนาะทุกคนครับมันก็อาจจะไม่ได้เด่นเหมือนเวลาเราไปเล่นแบบตรงเกมรุกแบบจริงจังแบบเล่น ซี เอ เอ็ม อะไรเงี้ยเพราะปกติมันยืนเป็น ซี เอ็ม นะครับมันก็อาจจะแบบไม่ได้เติมเกมรุกนะฮะหลักๆก็อาจจะมีแค่ปีกแล้วก็กองหน้านะครับมันก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่สำหรับกองกลางนะเลยรู้สึกว่าลดดีกว่านะครับทุกคนครับเอาไปใส่กองหลังหรือไปเพิ่มกองหน้าดีกว่า นะครับแล้วก็ที่ผมอยากให้ทุกคนมีสำรองนะฮะทำไมถึงต้องมีสำรองก็เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นปีเก่าทุกคนครับค่าความอึดนะครับในหลายๆตัวเนี่ยมันหมดเร็วมากนะครับสักนาที หกสิบเจ็ดสิบ บางตัวเนี่ยหมดแล้วนะฮะสำหรับหลอดวิ่งนะก็เลยต้องมีสำรองยิ่งถ้าเกิดว่าเราต้องเล่นแบบเล่นแรงแล้วต่อเวลาอะไรเงี้ยทุกคนครับถ้าไม่มีสำรองคือผมว่าเล่นไม่ได้ นะครับอย่างน้อยเอาสำรองมาส่วนกองหน้าสำรองนะครับหรือว่ากองกลางหรือว่าปีกเนี่ยอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะ ส่วนตัวผมเลือกเชฟเชนโก้มาเป็นกองหน้าสำรองนะก็ไม่รู้สึกว่ามันเก่งอะไรมากมายแต่ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับในงบ สองถึงสาม พันนะครับถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับใครที่ไม่อยากเล่นสำรองครับผมนะแนะนำเป็นอัพบวกไปแล้วกันเป็นบวกเจ็ดนะครับอะไรเงี้ยบวกหกอะไรเงี้ยนะครับค่าความอึดมันก็น่าจะเพิ่มด้วยนะครับน่าจะช่วยๆกันตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้นักเตะตัวนั้นนะเก่งมากขึ้นกว่านี้ด้วยนะครับนี่ครับไฮไลท์การทำประตูก็หลักๆก็จะประมาณนี้ทุกคนครับอย่างที่บอกครับประมาณสิบเกมนะนะครับส่วนตัวถือว่าไม่ได้ชอบมากสำหรับปีนี้นะฟูลทีมเนี่ยนะครับแต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้แย่นะครับติดแค่กองหลังนะทุกคนครับกองหลังเนี่ยก็อาจจะมีนิดนึงนะครับในบางจังหวะด้วยความที่ผมเลือกมาแค่บวกห้าอะไรเงี้ย บางตัวแบบเปเป้บวกเจ็ดใช่ไหมทุกคนครับแต่เป็นบวกเจ็ดที่ราคาพันเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าพันเดียวอ่ะนะครับถ้าเกิดว่าเอาวัดเอาความคุ้มทุกคนพันเดียวคุ้มนะ นะครับแต่เรามีงบมากกว่านี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็อัพเป็นบวกแปดเถอะนะครับหรือว่าเอาเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมนะที่บนบวกเยอะๆกว่านี้ครับใครที่อยากทำ full team MC นะครับผมนะสามารถจัดตามได้ทุกคนครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่มันน่าจะเก่านะครับแต่ก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปรวมครับผมนะเป็นตำแหน่งตำแหน่งไปนะครับผู้รักษาประตูผมเฉยๆเลยนะครับกองหลังเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมีการปรับปรุงนะฮะเอาตัวที่ดีกว่านะครับหรือว่าอาจจะเอาเป็นบวกที่มากกว่าใช้เป็นบวกแปดนะครับหรือว่าบวกเจ็ดนะครับคิดว่าน่าจะดีกว่านี้เยอะนะครับผมนะกองกลางผมเฉยๆนะนะครับอาจจะลดได้ครับผมหรืออาจจะเพิ่มได้มากกว่านี้ก็อยู่ที่งบคุณผู้ชมเลยครับส่วนกองหน้าครับผมนะผมถือว่าเก่งเลยนะครับยังเล่นดีแล้วก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับสำหรับโรนัลโดแล้วก็ทางด้านของอองรีนะครับอันนี้ไม่ได้ติดอะไรเลยนะนะครับจังหวะการเลี้ยงบอลจังหวะการวิ่งนะครับยังถือว่า เอ ไอ ยังถือว่าเล่นได้อยู่สำหรับกองหน้านะกองหน้าชื่นชมนะครับถ้าให้คะแนนคือกองหน้าผมให้เก้าเต็มสิบเลยนะสำหรับ พี เอ็ม ซี ครับกองกลางเนี่ยผมให้สักเจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับส่วนกองหลังเอาไปสี่คะแนนนะครับผมอาจจะเป็นเพราะผมเล่นเกมรับไม่ดีด้วยนะครับใครที่แบบเล่นเกมรับแน่นๆก็อาจจะไม่มีปัญหาตรงนี้นะแต่ผมเล่นนะจะเห็นหลายๆเกมเนี่ยเสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งตัวไม่ได้ช่วยผมด้วยอะไรเงี้ยนะครับทำให้แบบเสียหลายลูกเลยก็ประมาณนี้ครับผมนะนี่คือความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลหลังเล่นนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะผมนะฝากกดไลค์กดติดตามวิ channel NagsTV ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้ากับการจัดฟูลทีมทีมหน้าครับผมนะไว้เจอกันครับผมทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ